ครับก็เล่นครับเล่นกันในกองครับอืมครับ
ของ มันจะ
ก็เป็นธรรมดาครับก็
มันจะมี
เออ
ถ้าอยู่เฉยๆมันก็คงจะน่าเบื่อครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าแกล้งกันมันน่าจะสนุกดีครับ
มีความฟินความจิ้นอะไรให้แฟนคลับจิกหมอนนะคะเรื่องนี้
เรื่องนี้เหรอครับ เรื่องนี้ค่อนข้างจะ ก็ดราม่าพอสมควรนะครับเป็นโรแมนติกดราม่าแล้วก็ ค่อนข้างจะมีแฟนตาซีด้วยครับคือเราเป็นคนที่ไม่มีวันตาย โดนควักหัวใจแล้วก็สาปให้ไม่ให้ตาย
เออเป็นอมตะไปอีก
โดนควัก
ใช่มันก็ค่อนข้างจะยากครับบทมันค่อนข้างจะยากเราไม่เคยอายุ สองพัน ปีเราก็ต้องไปทำการบ้านว่า จะเป็นยังไงรวมถึงเอ่อ ตัวของณิชาเองมันเป็นเรื่องของ อดีตกับปัจจุบันด้วยครับ
โตโน่โดนควักโอเค
ควักควักหัวใจครับ
ความหัวใจ
พอสนิทกันมากๆเล่นกันเล่นด้วยกันเข้าฉากกันมันมีเขินไหม
ก็เป็นบางซีนครับ
อาทิเส้น
แต่
love scene
แต่ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่จะ ไปด้วยกันได้ดี
อ่า
เพราะว่าณิชาทำการบ้านเยอะนะครับทำการบ้านมาดีแล้วก็ตั้งแต่กามเทพซ้อนกลแล้ว
รู้ทาง
อ่า
เวลาเล่นด้วยกันแล้วมันเจอกันดีครับก็น่าจะเป็นผลงานที่ แฟนๆมีความสุขครับ
แสดงว่ารู้ทางกันแล้วว่าเขาจะเล่นยังไงส่งรับส่งกันโอเค
ผมรู้ทางไหมนะครับ คือเราไม่นัดกันนะครับมันมันไปเจอกันที่ ในซีนเลยมันเลยทำให้เราจะได้เจอกับอะไรใหม่ๆในตรงนั้น
อ่า
สดเลย
นะครับ
แฟนคลับยุให้เป็นแฟนกันบ่อยมากเลยจนล่าสุดแฟนคลับยุให้
อะไรนะครับ
ลุ้น
เป็นลุ้นให้เป็นแฟนกันจนล่าสุดหลายคน
ณิชา
ณิชาให้ตอบว่าเอ่อถ้าเกิดว่าคุณพวกคุณจะมองว่าเป็นแฟนกันน้องก็ไม่ติดแล้ว
ก็ไม่ติด
พยักหน้าก็ได้ครับไม่ติด
ก็ น้องเขาตอบงั้นจริงๆเหรอ
ใช่เขาบอกว่าแหวนพี่โน่ให้ด้วย
เขาบอก เขาบอกว่าใครจะคิดอะไรก็ได้อะไรอย่าง
แหวนให้แบบว่าจับจองไว้ก่อน
มั่วแล้วไม่จริงแล้วให้แหวนเนี่ยไม่จริง
ไม่มั่วเดี๋ยวเปิดข่าวเลยเปิดข่าว
อันนี้ไปสัมภาษณ์มาเอง
แล้ว
จริงๆเออ
เออ
น้องบอกว่าแล้วแต่ใครจะคิดเลย
ให้แหวนด้วยบอกพี่โน่ให้แหวนจองไว้
นานแล้วแหวนน่ะตั้งนานแล้วแต่ไอ้แหวนนั่นน่ะคือคุณแม่เขาให้
อ๋อ
เออและ
แสดงว่าเห็นข่าวใช่ไหม
อืม
เรา
ว่าคน
เดี๋ยวคนเขาก็เข้าใจผิด
จองมะเราจองมะเราจองมะ
จองเจิงอะไร
คนไทยบอกการให้แหวนคือการจับ
น้ำมันมวยนี่ดีมากนะน้ำมันมวยนี่
เขาบอกว่าการให้แหวนเป็นการจับจองถ้าคนไทยมอง
แล้ว
เอ้าของฝากของขวัญมันเป็นธรรมดา
แล้วทำไม
ถาม
ให้
ต้องเลือกเป็น
ถาม
ให้ตั้งนาน
แหวน
ถามถามจริงๆตอนนี้เขินไหมทำไมหูแดงอ่ะ
แล้ว ก็พวกพี่จี้ไง
เออแล้วตกตกลงจองไหมคะ
อ่ะแล้ว
อืม
คือคืออะไรคะ
คือคือพยักหน้า
ไม่จองหรอกครับไม่ได้จองหรอก
อารมณ์หน่อยเพราะร้อนร้อนหูแดงเลยอ่ะ
ไม่ได้จองหรอกผมว่าผมว่าให้แบบ ของอย่างนี้จะไปจองได้ยังไง
อ่าแล้วทำไมต้องเลือกเป็นแหวนให้ล่ะคะ
เออ มันก็เอ้าก็ขอเลยเราว่ามันสวยดี
อ่ะถ้าถ้าพี่ใหม่ถ้าพี่รู้สึกว่าเออเป็นแฟนกันโน่ติดไหม
อะไรนะครับ
ถ้าพี่รู้สึกว่าเออโตโน่กับณิชาเป็นแฟนกันจะติดไหม
ใช้สถานะว่าเป็นแฟนกัน
ใจเย็นๆ
<laughs>
ใจเย็นๆครับ ผมไม่เชื่อจริงเหรอน้องเขาพูดอย่างนี้จริงเหรอ
เดี๋ยวเปิดคลิปสัมภาษณ์ให้ฟัง
จริงๆเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นแฟนก็ไม่ติด
ก็บอกแล้วแต่ใครจะคิดน้องพูดคำนี้
ให้มาถามเราได้เลย
ไม่คือไอ้เรื่องคนอื่นจะคิดอะเราก็ไม่ติดคือคือถ้าคนอื่นจะคิดเราไม่ติด
เออ แล้วเราคิดไหมคะ
แล้วเราติดไหม
เออแต่แต่ถามว่าแต่ถามว่าเราเป็นแฟนกันหรือยังเรายังไม่ได้เป็นแฟนกัน
เราติดไหมเรา อ่า
แล้วเราเป็นอะไรคะ
อะไรนะครับ
เป็นอะไรคะ
เราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน
สงสารสงสารไม่รู้
เขาเลยมองเป็นคู่รักนักอนุรักษ์ไปแล้ว
เออ อะไรนะครับ
คู่รักนักอนุรักษ์
ก็ดีใจครับเอ้ยไม่ใช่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 หมายถึงว่า หมายถึงว่า ถ้าเขาเอ็นดูเรา
เออ
หรือ
เออ
ในเรื่อง
เมตตาเราเนี่ย
ในเรื่องการอนุรักษ์อะนะ
เราก็ดีใจ
อ่า
แต่ถามว่าเราเป็นแฟนกันหรือยังเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ว่าณิชาก็จะไปช่วยด้วยที่อุบลวันที่เจ็ดเนี่ยครับ
อ่าเดี๋ยวพี่แจ้งทางห้างเรียกแอร์ให้ อ๋อ อื
เขาก็อยากไป
ม
ก็คือเป็นคู่รักนักอนุรักษ์ได้
ครับ
เออ
จะคู่รักนักอนุรักษ์อะไรมันยังไม่ได้เป็นแฟนกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแล้วอ่ะก็ ก็ดีแต่ว่าตอนนี้มันยังไม่ได้เป็น
เป็นเมื่อไหร่ดีคะ
อะไรนะครับ
เป็นเมื่อไหร่ดี
ก็ เดี๋ยว
อ่ะแสดงว่ามีคิดว่าจะเป็นแฟนกันด้วย
นี่คิดอยู่นะเนี่ย
ผมไม่รู้ว่าน้องเขาคิดไหม
อ่ะเราอ่ะเราอ่ะ
แต่เราคิดไหมคะ
แต่ตัวเราเองเนี่ย
เราคิดไหม
เราโฟกัสกับการเก็บขยะ เอางี้ดีกว่าครับเอาเป็นว่า ตัวของผมเองอ่ะผมก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาตินะครับ
เออ อืม
แต่ว่าอะไรก็ตาม เราก็ไม่อยากให้เรื่องของเราหรือเรื่องของเขามันไป ถ้ามันไปกระทบเขาหรืออะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงเป็นห่วงก็เลยค่อนข้างจะ
อืม
ผมค่อนข้างจะให้เกียรติ เขาให้เกียรติคุณแม่เขาด้วยอะไรเงี้ยครับน้องเขาเป็นเด็ก
อืม
ดังนั้นเอ่อปล่อยให้เวลาเป็นตัวบอกดีกว่าครับพี่แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เป็นแฟนกันใจเย็นๆครับผม
แต่ว่า
ยังไม่รีบร้อน
ครับแต่ผมว่า ณิชาก็ มีงานเยอะส่วนตัวเราเอง ก็มัวแต่เก็บขยะ ดัง
ไม่ได้เก็บขยะว่ะ
ดังนั้นผมว่า เดี๋ยวให้ให้
ชายอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่หรอกครับผมว่า เราค่อนข้างจะเข้าใจกันนะ เข้าใจกันทั้งการใช้ชีวิตแล้วก็การทำงาน
เราค่อนข้าง
อืม
นะครับแต่ไอ้เรื่องที่ว่าจะต้องมาเป็นแฟนกันแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยครับยังยังไม่ใช่ครับ
แต่ถือว่าเป็นเป็นผู้หญิงหนึ่งเดียวในใจที่คุยตอนนี้
ตอนนี้เหรอครับ
พิเศษสุดแล้วคนนี้
อ่ะคุยคุยคนเดียว
สนิทที่สุด
ก็
คุยเยอะที่สุด
ก็คุยนะ
อืม
อืมคุย
หวานไหมคะตอนคุย
อะไรนะครับ
หวานไหมคะตอนคุย
หวานหวานอะไร
หวานหวานหวานสวีทไหมเออ
หวานไหมคุยกัน
ปกติครับปกติโอ้วันนี้พี่เล่นหนักนะ วันนี้พี่ พี่แบบ
มาเห็นแล้วหูแดงไง เห็นแล้วหูแดงมันเขิน
<laughs> ครับก็
เออเห็นว่านุ่งเขินแล้วน่ารัก
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามันถึงเวลาเนี่ยมันก็ถ้ามันใช่เดี๋ยวมันก็ใช่ครับแต่ตอนนี้ใจเย็นๆก่อนครับน้องยังเด็กครับ
อืม
อืม
อย่างเวลาไปร่วมกิจกรรมเนี้ยคือเราต้องบอกเขาตลอดไหมว่าไปยังไงลำบากมากไหมต้องดูแลขนาดไหน
ครับ ไม่ได้บอกตลอดหรอกครับถ้าเวลาเจอกันที่กองก็เล่าให้ฟังเขาก็ถามจริงๆตั้งแต่ตอนไปอุบลครั้งที่แล้วแล้วเขาก็อยากไปด้วยนะครับ
ค่ะ อืม
อืมก็เลยครั้งนี้ก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยเราจะจัดคอนเสิร์ต ไปด้วยกันไหมแล้วก็ไปช่วยกันเก็บขยะด้วย
อืม
ตัวน้องเขาเขาก็ยินดีที่จะไปแต่ว่าขอแม่ขึ้นร้องเพลงครับ
อืมยังเก็บพลาสเตอร์เขาไว้ไหมคะ
อืม ก็ยังอยู่ที่รถครับ
โอ้ย
ครับ
คนไม่เป็นแฟนกันไม่เก็บหรอก
อะไรนะครับ เอ้าก็มันไม่หลุด
อ๋อ
เออแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องไปแกะ
เออ
ครับผมอืม
ล่าสุดมันมันมีคลิปตอนพี่โน่แบบไปร้องเพลงขึ้นเวทีในผับอะไรสัก
อา
อ๋อแล้ว
ขึ้น
อย่างแล้วแบบ
คนก็ไปสไลด์
เวทีแล้วคือคนก็แบบว่า
เออมาโดนแบบแฟนคลับแบบลูกลูกอะไรอย่างเงี้ย
ไปจับลูบ ๆคลำ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
จับเป้าพี่อะค่ะ อ้าวตองไม่ถามตรงๆอ่ะ ดูคลิปเดียวกันนี่
อาเป็นไงคะ
ครับ
เห็นไหมคะ
โดนไหมคะ
ครับ
มันโดนไหมคะ มันโดนไหมคะ?
โดนไหม
ตอนนั้นตอนนั้นรู้ตัวไหมพี่เอาจริงๆ
คือนั่นคือที่ไปเล่นที่เกาหลีนะครับ
โอ
ที่
้
เออ
เกาหลีใต้นะครับ แต่สำหรับตัวผมเองอ่ะ เราไป เราไปเล่นเราไปทำให้คนเป็น พันคนนะครับเป็นร้อยคนเขาหลายร้อยคนเขามีความสุข
อา
ดังนั้น ถ้าเราจะเอาไอ้ความรู้สึกแบบไม่ดี ตรงนั้นเวลาที่เขามาแบบทำแบบนั้นน่ะ แล้วมันจะทำให้อีก ต้องหลายร้อยคนที่กำลังสนุกหรือว่ามารอดูเรามันมันส่งผลกระทบต่อเขาอ่ะผมว่ามันไม่คุ้ม
ค่ะ อืม เออ
ดังนั้นโอเคผม ตอนแรกมาเราไม่รู้หรอกแต่ว่า ประมาณ สองสาม วิได้เราก็รู้สึกได้เราเราก็เลยลงมา
อ่าอ่า
เราก็เลยถอยออกมาแต่ว่า
อ่า
คือ
ถามว่าจะไปแบบ ไม่พอใจใส่เขาหรือว่าไปชักสีหน้าหรืออะไรเงี้ยผมว่า
ไม่ได้ อืม
คนทุกคนที่อยู่ที่นั่นนะเราอยากให้เขามีความสุขหมดนะครับดังนั้นอะไรที่เรา
อา
เราปล่อยผ่านได้หรือเราเข้าใจได้
อืม ตอน
มันไม่เป็นไร
ตอน ตอนนั้นตกใจไหมคะ?
คือดูมาดู
แสดงว่า
ตกใจครับผมเป็นผู้ชายครับแต่
คือ
เออ
ว่า
จริงๆเหตุการณ์
อะไรนะครับ ไม่ครับ
เออ
คือถามว่ามันมันควรทำแบบนั้นไหม มันก็คงจะไม่ดีหรอกเออนะครับแต่ถามว่าคนอย่างผมจะไป
ค่ะ
เออไปบวก
เออ
คงไม่ใช่ผมดังนั้น
เออ
ดังนั้นผมว่าเราอะไรที่เราเข้าใจได้อะไรที่เราแบบปล่อยผ่านได้แล้ว
แล้ว ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราจะต้องคอนเสิร์ตทั้งคอนเสิร์ตอะมาหยุดเพราะคนคนเดียวอะ
เออ
ไม่คุ้มเลยเขาเสียค่าตั๋วมากว่าเราจะได้บินมาเจอกันที่เกาหลีเนี่ย
ค่ะ
ปีหนึ่งครั้งหนึ่งสองปีครั้งหนึ่งดังนั้น
เออ คือ
ผมอยากให้ทุกคนที่อยู่ในนั้นน่ะมีความสุขไม่อยากให้มีความรู้สึกแย่ๆกลับไปกัน
อันนี้คือเขาแสดงว่าเขาตั้งใจจับไม่ได้ว่าบังเอิญมือไปโดนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้าพูดกันตรงๆนะ ผับเราเล่นกลางคืนอย่างนั้นน่ะมันก็ต้องมีบ้างแหละเขาก็มาสนุกเขาก็กินเขาอาจจะเมาอ่ะ
มาเดินมา
เขาดื่มอ่ะ
เออดังนั้นเราก็เข้าใจได้ครับอืมถ้า
มันคือมันคือช่วงชุลมุน
อืม
ช่วงชุลมุนใช่ไหม
เออ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเรา เราเห็นว่าเออมันไม่ดีเราก็ถอยออกมาแค่นั้นเอง
ค่ะจริงจริงโตโน่โดนจับบ่อยอย่างนี้บ่อยไหมคะ
เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบ่อย
ไม่ค่อยหรอกครับไม่ค่อยเพราะว่า
ไม่ค่อย
เวทีวันนั้นมันมันติดกันเลย
เกีย
เดีย
มันติดกันด้วยแล้วมันเป็นช่วงท้ายแล้วที่เราแบบ เราอยากจะอัดกับคนดูทุกคนนะครับก่อนที่จะจะเสร็จคอนเสิร์ต
เต็มที่
มันก็คงจะ
จริง
อืมเขาก็คงจะ
มันต้อง
อ่ะแล้วจาก
มันต้องระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะ
ต้องถอยออกมานอกขอบเวทีสักนิดนึง
save มา save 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 save
อืมผม
feel มันไม่ได้
คือจะบอกว่าไงดีครับผม โอเคผมต้องระวังมากขึ้นคือระวังเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรนะคือ ไม่รู้อะผมไม่อยากให้มีใครโดนว่าไม่อยากให้คนไทยต้องมาดราม่ากันกับเรื่องอะไรงี้เราต้องการให้เขามีความสุขแต่ไอ้เรื่องนั้นเราไม่ได้ต้องการจะไปมอบความสุขด้วยวิธีนั้น
เออ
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 ให้เขาสนุกให้เขามันกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเพลงแต่ว่าไม่ใช่
เออ
แบบนี้
เราก็แค่ถอยออกมาแค่นั้นเองต่อไปเราก็
เออ
แต่ถามว่าต้องถึงกับระวังตัวกันมากขึ้นไหมไม่ใช่หรอกครับเราเป็นวงร็อกครับอืมเราไม่ได้เป็น
คืนกำไรคนดูไป
มัน
ถือว่าทำบุญ
มันไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่โตอะไรสำหรับผม
ทำบุญ
เล่นปกติแต่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นอีกโอเคเราก็ต้องระวัง แต่วันนั้นน่ะคนมันแน่นไปหมดเลยไม่มีที่จะยืนเลยแม้กระทั่งกาดยังเข้าไม่ถึงเลยกาด
ค่ะ อืมมัน
ที่อยู่หน้าเวทีอะครับ
มันต้อง
ดังนั้นเราพยายามเข้าเข้าอกเข้าใจทุกๆคนดีกว่าโอเคเขาเมา กาดก็ คนเยอะเขาไม่ไหวดังนั้นเราตัวเราเองเราก็ระวังเอา
อืม
ครับแค่นั้นเองครับ
จริงต้องแจ้งก่อนไหมว่าแบบอย่ามาทำอย่างงู้นงี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ครับผมไม่ได้ ผมเป็นผู้ชายครับแล้วผมก็ไม่ได้มองผมไม่ได้กลัวอะไรแบบอืมก็อะไรที่มันไม่ดีเราเลี่ยงได้เราก็เลี่ยงแต่เราไม่ได้จะไปโกรธหรือว่ามองว่าเป็นเรื่องใหญ่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชิวๆไป
ครับครับก็ เป็นห่วงพวกเขามากกว่าใช่ไหมอยู่ไกลบ้าน ไปทำงาน เกาหลีอย่างเงี้ยเออเราอยากให้เขามีความสุขไม่ไม่อยากให้มันมีดราม่ากันครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยในการสัม
ทำไม
ฉันได้ไหมห้าโมง
โอ้ย
พี่เมย์เช็ค
พี่โน่กล้องนี้นะครับขอบคุณครับ
โน่โน่พี่ชายหน่อย
มาช้า
เออต้องอีกทีนึงค้างไว้ก่อนหนึ่งสอง
กล้องลายเสือด้วยนะจ๊ะ โอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณจ้า
พี่โน่คลิปนี้นานหรือยัง
ต้องใส่
พี่อ่านส่งให้
อ๋อเหรอ
ตอนนี้นะ
อีพีไปไหนต่อเนี่ยไม่ไปทา
ไปบิกบาร์
ใครมึงใครมา
เลี้ยงพวกพี่ยุทธ เพราะตอนแรกไม่นี่ไง
พี่เอาส่งให้หน่อยรูปเนี้ย
เอาฝั่งนั้นให้เสร็จก่อนไป
ก็คือ